วันนี้ทีมงาน 4T เดินทางมาถึงจังหวัดราชบุรีอำเภอจอมบึงนะครับ ความมหัศจรรย์ครั้งแรกของการใช้ผลิตภัณฑ์ตัว 4T ของเรานะครับ ว่าใช้กับพืชอะไรแล้วประทับใจอะไรบ้าง สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อสุวรรณแก้วสอนจ้า
พี่วันครับ พี่วันทำอาชีพปลูกผักมาตลอดเลยใช่ไหม
ปลูกผักมา10 กว่าปีแล้ว
ปลูกกี่อย่าง
หอมกะหล่ำพริกหยวก
หอมกะหล่ำพริกหยวก
ลุย
ลุย
กวางตุ้งดอก
กวางตุ้งดอก
ของชอบเลย
<laughs> แล้วก็อย่างอื่นมีอะไรไหมหอมแดง
หอมอ่ะแค่นี้แหละหอม
หมดแล้วเนาะ ก็จะปลูกผักหมุนเวียนกันไปในแต่ละปีแต่ละช่วงอากาศที่
ใช่ใช่ แต่ละช่วง
เริ่มรู้จักโปรตีนเมื่อไหร่
หน้าหนาวเนี่ย
ตอนนั้นเอามาใช้กับอะไรครับ
ใช้มาใช้กับพริกหยวก ปลูกขอรัดก็ฉีดเลย อาทิตย์ฉีดหนฉีดหนหนึ่ง
4 ไร่ของพี่เนี่ยปกติเมื่อก่อนเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยเยอะไหม
ก็ไล่อะลูกฝ่าลูก
เฉลี่ยไร่ละลูกหนึ่งทั้งฤดูกาลเลยเนาะแต่พอใช้โฟร์ทีไปแล้ว ใช้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นไหมครับ
ลดลงหน่อยเหลือ2 ลูก
แล้วโรคอะโรคเชื้อราอะไรเงี้ย
โรคไม่ค่อยเป็น ที่ใช้ชุดนี้โรคไม่ค่อยเป็น
คือ
ปกติจะเก็บทิ้งเต็มโคนต้นพริกแหละแต่งวดนี้ มีแต่น้อย
พอมาใช้ตัว 4T ก็คือมันลดโรคต่างๆลงได้เยอะเลย
ใช่
เกินครึ่งไหมถ้าเรามองด้วยสายตาเกินครึ่งไหม
พริก ก็ไม่รู้ว่ามันไม่เป็นนะ
มันไม่เป็นเลยนะครับก็
<laughs> ไม่รู้ก็มันไม่เป็น
ถือว่าเป็นผล
ใช่
พลอยได้ของผู้ใช้ 4T นะครับโรคไม่ค่อยเข้าอาการผลเสียก็น้อยลง
อยู่ข้างทางเนี่ยคนผ่านมาต้องแวะมาดูอ่ะ
มันไม่เป็นโรคกันเนาะ
ดูใช่มาดูพริกที่เก็บเนี่ยทำไมเก็บนานแท้
สิ่งที่พี่ประทับใจตอนแรกคือเห็นเล่าให้ฟังว่าเวลาเก็บมาแต่ละรอบเนี่ยมันเก็บมาประมาณรอบละ700โล
รอบหนึ่งอะเก็บได้ เกือบ2 ตันฟ้าอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
เก็บ4 วัน
สมัยก่อนเนี่ยมันต้องมาคัดไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก
ต้องคัด700 โลนี่ก็ออก200 โล
ประมาณสัก700โลก็จะมีคัดออกที่แบบไซส์รองเบอร์รอง
เบอร์รอง
ประมาณสัก200โลแต่หลังจากใช้ 4T ก็เก็บมา700โลอีก แต่คัดเบอร์รอง
ออกไป50 โล
เหลือแค่50โลเองนั่นแสดงว่าเบอร์ที่สวยเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
650 โล
650โลจาก
มันต้องคัดเลยแหละเทกองแล้วกอกเลย
อ๋อ
แล้วก็พอเจอนานๆเจอทีก็เก็บ คัดออกไป
พี่วันใช้ 4T ไปกี่ซองอะ
3 ซอง 2 เดือนที่เก็บพริกเนี่ย
พี่ฉีดกี่วันครั้งครับ
อาทิตย์ละหน
ก่อนที่ใช้ 4T เนี่ย พริกหยวกของพี่ทั้งหมดเนี่ยเห็นบอกว่า4ไร่ เก็บเลยนะรวมเลยตัวเลขรวมเลย
4 ไร่ 2 เดือนเก็บได้ประมาณ10 ตัน ตอนที่ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้
แต่หลังจากใช้ 4T อันนี้สรุปเลยนะรวมตัวเลขทั้งหมดได้กี่ตัน
โฟทีแล้วเพิ่มอีก8 ตันเป็น18 ตัน
จาก 10 ตันเป็น 18 ตันนะครับพริกหยวกอะโลเท่าไหร่พี่
30 บาท 30 ฝ่า 35
เอา 30,000 คูณไปแล้วกันนะครับว่าเป็นเงินเท่าไหร่คุ้มค่าไหมพี่
คุ้ม
แล้วคุ้มมากแค่ไหนพี่ลองเล่าให้ผู้ชมฟังสรุปเลยครับว่าทำไมถึงใช้
<laughs>
4T ใช้แล้วประทับใจอย่างไรครับ
มันเก็บผลได้เยอะอะผลผลิตได้เยอะมาก ประทับใจ โฟทีประทับใจมาก <laughs> โรคก็ไม่ค่อยมีพริกมันจะเป็นโรคใบเหลืองใช่เปล่านี่ไม่เป็นเป็นห่างๆต้น
โลกก็ไม่ค่อยมี นานๆเจอที
4 ไร่ใช่4 ไร่เนี่ยปกติจะฟันทิ้ง เรื่อยใบเหลืองๆนะ นี่ก็ปล่อยไปงั้นนะไม่เป็นไม่ลาม
โอเคต้องขอบคุณพี่วันมากครับวันนี้ครับที่เปิดโอกาสให้เรามาเยี่ยมชมสวนนะครับแล้วก็ลาผู้ชมตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
จ้ะ